ครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการพาคุณครูทำในส่วนของการแชร์สิทธิ์ให้กับงานวัดผลเพื่อที่จะเข้าไปตั้งค่าเวลาการสอบแล้วก็การนำส่งข้อสอบให้กับงานวัดผลนะครับ เริ่มต้นนะครับให้คุณครูทำการล็อกอินด้วยอีเมล เอส ดับเบิลยู ซี ของตนเองนะครับ หลังจากนั้นเปิด Google Drive ขึ้นมานะครับ คือเปิดงานข้อสอบของคุณครูเองขึ้นมานะครับ เปิดข้อสอบที่เราได้ทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มต้นในขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ จะให้คุณครูทำการแชร์สิทธิ์นะครับ ให้กับงานวัดผลเพื่อที่จะเข้าไปจัดการในเรื่องของเวลาสอบให้กับคุณครูนะครับ ให้มาที่จุดสามจุดด้านข้างนะครับ หลังจากนั้นเลื่อนลงมาที่เพิ่มผู้ทำงานร่วมนะฮะ เพิ่มผู้ทำงานร่วมแล้วในส่วนของเพิ่มผู้คนและกลุ่มนะครับ ให้พิมพ์อีเมลของงานวัดผลไปนะครับ W A T นะครับ P O L at sign S W C dot A C dot T H นะครับ จะขึ้นมาว่าวัดผล เอส ดับเบิลยู ซี นะครับ หลังจากนั้นคุณครูคลิกเลือกเลยนะครับ ในส่วนของช่อง Editor อ่า ช่องด้านข้างนะครับ สิทธิ์การใช้งานให้เป็น Editor นะครับ เสร็จแล้วกดส่งครับ นะฮะ เท่านี้งานวัดผลก็จะได้รับการแชร์สิทธิ์แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ในที่นี้คุณครูจะต้องทำการนำส่งนะครับ โดยคุณครูจะต้องทำการคัดลอกลิงก์ที่จะใช้นะครับ ไปที่ส่งนะครับ แล้วเลือกอส่งผ่านนะครับ เมนูลิงก์นะฮะ แล้วทำการตัดให้สั้นนะครับ กดคัดลอกครับ เมื่อคุณครูกดคัดลอกเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ ให้ปิดหน้า Google Form ไปได้เลยนะครับ และทางงานวัดผลจะมี Google Form ให้สำหรับคุณครูที่ใช้ในการส่งข้อสอบนะครับ หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแบบส่งข้อสอบกลางภาคของอาภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา หกสาม นะครับ ของงานวัดผลโรงเรียนศรีวิชัยนะครับ ก็ให้คุณครูกรอกรายละเอียดสมมุตินะครับอ่ะสมมุติผมกรอกเป็นตัวอย่างให้คุณครูดูนะครับอ่าชื่อนามสกุลของตนเองนะฮะ กลุ่มสาระนะครับ แล้วกดถัดไปครับ หลังจากนั้นกรอกรหัสวิชาที่คุณครูจะส่งนะครับ คือส่งข้อสอบรหัสวิชาอะไรคุณครูก็ใส่ไปนะครับวสามศูนย์สองแปดสี่ สมมุตินะครับ สมมุติวิชาการเขียน โปรแกรม เบื้อง ต้นนะครับ ชั้นที่ทำการสอบนะครับม สี่ นะครับแล้วเราก็เลือกห้องที่จะทำการสอบตามตารางนะครับ อย่างของผมสอบห้อง สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับเราก็เลือกเฉพาะห้องที่เราสอบ จำนวนข้อสอบนะครับ ยี่สิบ ข้อ นะครับในที่นี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณครูแต่ละท่านมีข้อสอบจำนวนกี่ข้อนะครับ วันที่สอบนะครับก็เลือกลงเลื่อนลงมาแล้วเลือกวันที่ตารางเวลาได้เลยนะครับ วันที่สอบเริ่มสอบเวลานะครับสมมุติว่า สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีสมมุตินะครับสมมุติของผมสอบ อ่าครึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีผมก็หมดเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ อ่า ศูนย์ศูนย์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นในเรื่องของเวลาสอบนะครับให้คุณครูอิงตามตารางที่วัดผลให้มานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ยู อาร์ แอล link ของข้อสอบให้คุณครูมาเลือกที่ตรงคำตอบของคุณนะครับคลิกขวาแล้วเลือกวางลงไปได้เลย นะครับ Google Form จะวางเอา ยู อาร์ แอล ที่เราทำการคัดลอกเมื่อสักครู่เอาไว้นะครับแล้วกดส่งครับ เท่านี้นะครับการส่งข้อสอบของคุณครูก็จะเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ โดยทางงานวัดผลเองนะครับก็จะมี เป็นลิงก์ที่ใช้ในการรายงานข้อมูลนะครับซึ่ง ก็จะปรากฏข้อมูลอย่างในที่นี้นะครับผมส่งไปแล้วนะครับเรียบร้อยก็จะปรากฏข้อมูลขึ้นมาให้กับคุณครูนะครับว่าลิงก์ถูกไหมข้อมูลเป็นไปตามที่กำหนดไหมนะครับซึ่งงานวัดผลจะทำการตรวจสอบอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มุ่งเน้นเรื่องของการส่งข้อสอบกลางภาคภายในโรงเรียนนะครับ ถ้าหากคุณครูท่านใดนะครับติด ข้อสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะไลน์สอบถามเป็นการส่วนตัวได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ